สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ วันนี้พาย่ามาหาเก็บเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้มากับคุณย่าค่ะ เอา
สวัสดีค่ะ
มาเก็บเห็ดกับย่าค่ะพี่น้อง
เฮ้ย หอยเพิ่นเหยียบ
เคยเหยียบติเนาะ มันดีบ่
มันเน่า
เอ้า
โอ้ย หอยเพิ่นเหยียบแป้ง
เหยียบว่ะ
อ่อน
ดอกนึงค่ะ เอา อ่อนฝนคือจังลินๆ ย่ากะเก็บเห็ดบ่อนี่เด้อค่ะพี่น้อง เราเก็บเผา
ๆ เก็บบ่เป็น
นั่น เอ้า นี่ดอกงาม พี่ดอกนึง
เก็บเป็นแบบ
เก็บบ่เป็นดอก ฝุ่นข้างใน โอ้ย โอ้ย ใบขาวๆอยู่แม่ ในใบใหม่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เห็ดขาวค่ะพี่น้อง ใส่จุ่มมันอีกพูน
จุ่มดอก
เอาเก็บ เก็บเลย เก็บเลย ให้อยู่ใส่อีก เอาแหนมบ่เห็นเด้อ เอาเก็บ
ว่าเส้นวิดมันเห็ดสาดอก
เส้นวิดมันก็เก็บเป็นได้บอกมัน <laughs> พุ่นพุ่น เปิดออกอีก
มันออกหลายเด้อแต่
มันหลายว่ะ เดี๋ยวเราเห็นอยู่ทางผีอยู่
เน่าอันนี้
นี่ค่ะพี่น้อง
เน่า
มันเน่า นั่นนะตัวไหน เห็นแน่บ่เห็นแน่เด้อพี่น้อง มันอยู่ในหญ้าหก พูนทางหน้ามันกะตา เก็บเลย เห็นบ่ มันเน่าหมด นี่ค่ะพี่น้อง เอา นี่ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ จุ่มก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยว คือจะงามๆ โอ้ยมีตุ่ม อ่ะ เก็บ
อันนั้นเลย
อันนี้ดีค่ะ อันเถาก็มีเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ดีอยู่ นี่จะจุ่มงามๆ ใส่อีกจุ่ม ใส่
อืม
นี่ค่ะพี่น้อง เถาใต้ก็เต็มอยู่ สลาภาพ
ที่เรื่องมันออก
จุ่ม
ไทยมา
เนี่ยใบไม้บัง
นี่มันแข็ง
แข็ง เอาเก็บเอา เฮ็ดกับบ่ทาแล้วพี่น้องเฮ็ดเถาหมดนี่จากอะ ปวดแต่ดอกตุ้มหน่อยมัน โอ้ในหลุม เฮ้ยเฮียเศร้าแห้งเลยหญ้าบาด
ดีดอกนั่นดิ
เฮ้ย มันแข็งหมดละดอก ดอกนี้มันหงายท้องแล้ว
เราจะไงของ
ดอกนึงแม่ ดอกนึงค่ะ เล่มๆไป บ่ได้แกง นี่ดอกนึง นี่
ไอ้
เปิดเบิ่งติลันนั่นแหละ
เน่า
เอาพี่น้อง <laughs> พอนั่งป่า สวยที่สุดของวันนี้ <laughs> ดอกจุ่มค่ะพี่น้อง เห็ดแดง พี่มาทางพี่ ดอกนึงค่ะ นี่ดอกยางงามเลยค่ะเห็ดน้ำมาแดงอุ้ย <laughs> ปีนทองปองลอง ดอกตูมค่ะพี่หน่อยสวงแรงโอ้พี่หน่อย
อันหนึ่ง
<laughs> ดอกตูมค่ะพี่น้องสวงแรงไม่แต่ดอกตูมเอาพี่ก่อน
เอาทางไหน
แต่ดอกตูม มันขึ้นใหม่เนาะยามมื้อแลง
บนน้ำของนี้สิได้อยู่เด้ เดี๋ยวมันขึ้นหน่อย
ดอก ดอกค่ะพี่น้อง
พอยัง
เป็นจังมันขาวจากผักอยู่
พอยัง
เอาเลย <laughs> ฝนลิ่นแล้วค่ะพี่น้องเอ้า ฝนไหลนะ เอาเลย
ยัง
เอาแล้ว <laughs> อีกวะ โอ้นั่นเห็นอยู่มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ
นะ
เก็บติล่ะ
เครือเส้นนี้
ดอกงามค่ะพี่น้อง หลายแต่ดอกตูมมันค่ะ ดอกนึงค่ะ พี่อีกดอกนึง กำลังเป็นตุ่มขึ้นก็หลายหลายพี่น้อง ตุ่มนึงค่ะ
ไปบ่
ค่ะพี่น้อง ก็หลายอยู่พี่น้องหลายแต่ตุ่มหน่อยมันเนาะค่ะ แล้วก็ดอกเถาก็หลายหลาย สำรวจป่าวันนี้เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง ได้พ่อได้แกงได้อ้ออยู่ค่ะพี่น้อง หมด <laughs> เล็มเห็ดค่ะ <laughs> เอานี่ค่ะพี่น้องพออีกแล้วงามๆ เก็บเลย เฮ้
ใส่ดอกนี้น้ำ
เอาเลยเก็บเลย ภาพอยู่อ้าว ดอกนึงค่ะ ดอกนึงค่ะ แกะไม้ออกเลย เก็บ ดอกนึงค่ะพี่น้องใบไม้งุ่มไปอยู่
เอาให้แล้วมันมี
ดอกนึงค่ะ หนึ่งจุ่มค่ะพี่น้อง
เอายัง
เอาเลย นี่พี่น้อง วนเวียนไปวนเวียนมากับพ่อค่ะดอกงามๆเอา เก็บเลยแม่
เป็นหมองก็
เหลืออยู่ในพุ่มใหม่ค่ะพี่น้องบ้างแม่เด้อค่ะ โอ้ยนั่นเห็นบ่บังใบไม้แล้ว นี่ค่ะดอก
แดง
เล็บดำนะเด้อค่ะพี่น้องเล็บอันเล็บหากบ ได้ใส่ถุงมือเล็บกระดำ ค่ะพี่น้องเฮ็ดของเฮาที่เฮาหาในมื้อนี้เนาะค่ะที่ใดที่มาในมื้อนี้ก็พอได้แกงอยู่ค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงแล้วง่ายอยู่เนาะ นี่ได้แต่ดอกตุ่มๆได้แต่ของแสบเลยค่ะนี่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะ จะได้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวกรรณิกาในเด้อค่ะทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะคุณยาบ่หานเขากล่องนะคะเราอยากอาย <laughs> เก็บเห็ดกับบ่ทันเป็นเด้อค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ซ้ำเบาสวิตเกี่ยวเขาแล้วเนาะค่ะมื้ออื่นก็แล้วแล้วล่ะค่ะ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ